กล เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม
ที่เดียวครบจบเรื่องบ้านที่ เอส ซี จี Home บุญถาวร ทรี เค Home Base หาดใหญ่ ไม่ว่าจะบิวหรือรีโนเวทก็มีสินค้าครบวงจรที่เดียวในสงขลาตั้งแต่ประตูรั้ว ปูกระเบื้อง ซ่อมหลังคา ต่อเติมกันศาสตร์ห้องน้ำห้องครัว ติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมและไวนิลแบรนด์ดัง ทั้งวินเซอร์และทอสเทมจะงานโครงการ งานรับเหมาเทพื้นคอนกรีต งาน landscape แค่แวะมาที่นี่ ราคาดีดีๆแล้วยังมีโปรรู้ใจช่างด้วยนะครับ มีแบบอยู่แล้วก็แวะมาประเมินราคากับทีม เอส ซี จี ได้เลยครับ เอส ซี จี Home บุญถาวร ทรี เค Home Base หาดใหญ่ แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มทุกวัน ถนนเลี่ยงเมืองทางไปแยกสนามบิน ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ Facebook เอส ซี จี Home หาดใหญ่
รถเด็ด เลขเด็ด มุกเด็ด แต่ถ้าเด็ดกว่าทุกสิ่ง ต้องโปรเด็ดแห่งปี happy ทุกข้อเสนอ Yes ว้าว เมื่อซื้อ All New Isuzu D-Max Highlander สี่ ประตู รุ่น แอล ดี เอ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ที่เด็ด ผ่อนเริ่มต้นปีแรกเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมให้ขับฟรี เก้าสิบ วัน ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ที่อีซูซุสหมอเตอร์สำนักงานใหญ่ลพบุรีราเมศ
ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ด
สาขานครหาดใหญ่เยื้องยว
ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง ศูนย์ หก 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 จะบ้านแบบไหน สุธาทิพย์ก็มีให้เลือก คุณภาพมากว่า สิบแปด ปี มี ห้าสิบ โครงการ
อยากได้บ้านเดี่ยวขับรถแป๊บเดียวจากตัวเมือง
สุธาทิพย์ฮิลวิลเลจเส้นสีภูตัดใหม่ รถไม่ติดน้ำไม่ท่วม มีบ้านหลายแบบเริ่มต้น สามจุดสี่ ล้าน
อยากเปิดโฮมออฟฟิศคิดทำการค้าหาทำเลในเมือง
สุธาทิพย์ทุ่งเสา อาคารพาณิชย์ สาม ชั้น เริ่มต้น สี่จุดห้า ล้าน
อยากซื้อบ้านสวยๆ ราคาสบาย
สุธาทิพย์คึกฤทธิ์สี่เฟสสองทำเลขายดี ใกล้บิ๊กซีคลองแหทาวน์เฮาส์แค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้าน เรายังมีทำเลอื่น ๆ อีกเยอะ โทรคุยกันครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ สอง หก แปด เจ็ด แปด เก้า Facebook โครงการบ้านสุธาทิพย์ รู้ปะปูอะไรทำจากเนื้อปลาอ่ะงงงงงงอะดิก็ปูเบนโตะยี่ห้อทวีวงไง ปูอัดเนื้อแน่น อร่อยเต็มแท่งจากเนื้อปลาบดปรุงรส อยากจิ้มโชยุป้ายวาซาบิก็มีมาให้ในซอง จะเอาไปยำทำแซนด์วิชใส่สลัดก็เพิ่มความเด็ดทุกเมนู และใหม่ปูเบนโตะวิง มีคอลลาเจนพันมิลลิกรัมจากปลา ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่บอแรกซ์สายชาบูซุกี้ก็มีลูกชิ้นปลาใจแอนลูกชิ้นปลาหมึกเต้าหู้ปลายำสาหร่ายวากาเมะจัง แล้วยังมีปลาทิพย์ปลาม้วนไส้ชีสสำหรับทอดด้วยนะ มีขายที่เซเว่นหรือจะซื้อปลีกหรือส่งที่โรงงานบริษัทอุตสาหกรรมทวีวงศ์ควนจงทางไปนาหม่อมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หก สี่ ห้า สี่ ห้า
ชวนคลับจัดโปรจัดโปรจัดโปร ชวนคลับจัด โปร
มาแล้ว สวัสดีเริ่มต้นแล้วก็ทักทายกันต่อในช่วงของชวนคลับจับโปรค่ะ วันนี้กำลังตาลายอยู่นะคะ เพราะว่าโปรเยอะมากเลยนะคะสำหรับสินค้าที่เขาจัดราคามาลดราคาแรงๆ ในกลุ่มเกี่ยวกับเครื่องใช้ในบ้าน พวกครัวเรือนทั้งหลายนะคะ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าในกลุ่มนี้เนี่ยมันมีมันเพิ่มเติมนอกเหนือจากพวกชุดจานชาม ถ้วยแก้ว ถ้วยกาแฟ มีสารพัดหมวดเลยนะคะ จัดมาจากในแบรนด์ของ Crucimet นะคะ ไปตามกันในลิงก์เลยดีกว่านะคะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะมาอย่างเช่นใน จะมีอย่างมีหมอนรองคออันเนี้ยพิเศษนิดมานิดหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้อยู่เป็นถ้วยจานชามนะ แต่มันอยู่ในแบรนด์นี้นะจ๊ะ ก็เป็นราคาที่ลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จาก เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท เหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ชุดจานชามที่เป็นถ้วยแก้วนี่มี ห้า ชิ้นลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท เหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ ลองคลิกลิงก์เข้าไปดูแล้วกันค่ะ แล้วก็ไปเลือก นอกเหนือจากนี้แล้วยังมี โอ้โห อีกเยอะเลยนะคะ ที่จัดราคามาหลายราคาด้วยกันนะคะ ที่เขาลดเยอะมาก หรือว่าจะเป็นชุดพวกกล่องแก้วถนอมอาหารอย่างเงี้ยนะคะ สามกล่องจากปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดไป หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายหมวดมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกา พวก เอ่อ เครื่องปั่น เครื่องสกัดน้ำผลไม้ ตู้อบต่างๆ คืออุปกรณ์ที่อยู่ภายในครัว เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะคะ ลองคลิกเข้าไปดูแล้วกันค่ะ แล้วก็บางอันเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะมีแปะแบบว่าโค้ดลดเพิ่ม อันนั้นอะคือใส่โค้ดเข้าไปแล้วเขาจะลดเพิ่มตามอีกสิบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เบื้องต้นแล้วก็เขาจะลดตามที่แจ้งมาเลย ลองคลิกเข้าไปดูแล้วกันนะคะ ถ้ากำลังหาพวกจาน ช้อน ถ้วยแก้ว ถ้วยกาแฟ อันนี้ก็เหมาะมากๆ ราคามาลดแรงเบอร์นี้แล้วก็พิเศษค่ะ รู้สึกว่าจะให้ช็อปหลายวันหน่อยนะ อันนี้ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวแต่มีเวลาให้เลือกช็อปกันนะคะ
ชวนคลับจับโปรจับโปรจับโปร ชวนคลับจับโปร
ใครที่หาแบบว่าแก้ว เอ่อ เหมือนแก้วอะไรนะ แก้วเก็บความเย็น อ่า แก้วที่บอกว่าเวลากาแฟแล้วเราก็อยากจะลดการใช้พลาสติกใช่ไหมคะ อันนี้ก็มีนะคะ ลดราคาด้วยเหมือนกัน เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ ก็รู้สึกว่าราคาเขาจะปรับขึ้นนิดนึง เพราะว่าเมื่อวานนะเขาลดมากกว่าเดิมนะ แต่ว่าวันนี้นี่ก็ยังลดอยู่ ยังจัดราคาพิเศษอยู่ก็ สองร้อย กว่าบาทนะคะ เหลือ สองร้อย นิดๆนะคะ สำหรับตัวแก้วที่เป็นแก้วสแตนเลสเก็บความเย็นนะคะ อันนี้ก็จัดราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ ยังไงลองคลิกเข้าไปดูตามในลิงก์ที่ให้ก่อนกันแล้วกันนะคะอ่ะว่ากันต่อในช่วงของชวนคลับจับโปรวันนี้ อื้อหือ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ต้องตามกันนะคะ ช่วงบ่ายโมงครึ่งจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้เวลาเดิมค่ะ
เก้าสิบสี่
ถึงแม้ว่าเวลาดีเจเราจะมีการปรับขยับกันบ้าง แต่ว่าช่วงนี้ยังอยู่เวลาเดิมนะคะ ตามได้เลย
F M
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ทางไลฟ์ แล้วก็ทาง YouTube Channel ด้วยนะคะ
เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club
ส่วนถ้าเกิดว่าใครจะส่งคลิปเสียงมาสมัครดีเจแนะนำว่าให้รีบนิดนึงก่อนวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ส่งเป็นคลิปแนะนำตัวเองความยาวมาก็สัก สองถึงสาม นาทีก็ได้ค่ะแล้วก็มีประวัติด้วยนะถ้าสนใจจะทำเป็นพาร์ทไทม์หรือจะเป็น full time ก็แจ้งมาเลยเวลาที่สะดวกอะไรให้ข้อมูลมาเรียบร้อยไปเลยก็ได้นะคะเพื่อจะได้ติดต่อได้ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยมีประสบการณ์ไม่มีไม่เป็นไรรีบส่งมาทางที่ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม club at gmail dot com ค่ะ
เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม
เป็นผู้ฟังมานานแล้วอยากเป็นดีเจไหมล่ะ
เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม ค่ะ เปิดรับสมัครดีเจหน้าใหม่ มีไฟ มีของ มีความมั่นใจ มีสไตล์เป็นของตัวเอง นี่แหละที่เราต้องการ อัดคลิปเสียงพูดแนะนำตัวเอง ความยาว หนึ่งถึงสอง นาที พร้อมรูปถ่าย เรซูเม่สั้นๆ อย่าลืมเบอร์ติดต่อกลับ ส่งเมลมาที่ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม club at gmail dot com
อยากรู้อะไรโทรถามหลังไมค์ได้เลย ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ หก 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 หรือทักไลน์มาที่ ไอ ดี เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club
ตามกันต่อเลยดีกว่า สาม เพลงนะคะ Music Club Up to Three Original กับ สอง ช่องทางค่ะ
สามเพลงเพราะต่อเนื่องเลือกได้ตามใจ โทรด่วนหน้าไมค์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ หก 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 หรือกดโทรทางไลน์ก็ได้ที่ ไอ ดี เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club
มาเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอเปิดอนุญาตทางไลน์ด้วยเผื่อใครจะโทรเข้าหรือไม่ได้ยินเมื่อสักครู่นะคะ ที่ ไอ ดี เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม ค่ะเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นทางโทร